สวัสดีครับ เอฟ ซี Perfect ทุกท่านครับผม อย่างที่ผมบอกเลยในคลิปที่แล้วจากเจ้าตัว Yaris หนึ่งจุดห้า E Limited คันนั้นนะ ว่าคลิปต่อไปที่จะลงรัวๆเนี้ยจะมากับคอนเซปต์สาย dark ล้วนๆกันเลย สักประมาณอีก สองสาม คันละกันครับ ใครอยากดูรถสวยๆดีๆ รถเกรด A Certified Used Car by Perfectcar ครับ ที่ลาซาน แปดสิบเจ็ด แขวงบางนาเขตบางนากทมครับพี่ ที่อยู่ด้านหลังผมเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ถ่ายรูปลงหน้าร้านได้ไม่กี่วันเองครับผมได้ไม่ถึง สอง วันเลยมั้ง คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ต้องบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ลง YouTube ไปแล้ว ลงหน้าร้านไปแล้ว จะเป็นรถที่เนื้อหอมมากๆคันหนึ่งครับพี่ เพราะมันคือรถ Luxury Car รถ D Segment ครับผม ช่วงล่างเป็นแบบ Multi Link หรือว่าเป็น Double Wishbone แล้วแต่บางค่ายเรียก พูดภาษาไทยก็คือมันถ่ายเทน้ำหนักได้แบบอิสระให้ครับผม รถระดับนี้ส่วนมากก็อยู่ใน Camry Teana Accord ครับผมที่เป็นรถสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ อี แอล เป็นปี สองพันสิบห้า ครับ ลักษณะรถคือรถ Luxury Car แต่ว่าถ้าเป็นในของแบรนด์ Honda เนี่ย ภายในเขาจะเสริมของอารมณ์ความเป็นสปอร์ตมาให้ คอนโซลมีจอฝั่งในคอนโซลเดี๋ยวเราไปดูกันไปว่ากันในเรื่องภายในนะครับ อ่ะ อันนี้ให้เห็นด้านหน้ากันก่อนเลย สตาร์ทรถเครื่องติดปึ้ง มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยครับผม มาพร้อมเลนส์ที่เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์มาให้ โลโก้คล้ายๆโลโก้ตัวโมดูโลของในรถหลายๆแบรนด์นะ ในปี ในปีที่ออกอันนี้ ปีที่ออกอันนี้ก็น่าจะคาบเกี่ยวกับว่า Civic เอฟ บี ก็น่าจะเรียกไล่เลี่ยกันใกล้ๆใกล้ๆกัน มีไฟตัดหมอกมาให้ครับพี่ รถเป็นรถสีที่ผมชอบที่สุดเลยคือรถสีดำครับ ถามว่าทำไมถึงชอบครับ กลางวันดูสุขุมครับ กลางคืนดูดุดันมากๆเลย แต่ต้องเงาอยู่ตลอดนะ ต้องดูแลรักษากันค่อนข้างให้ดีนะครับ บอกเลยพี่ใคร คือถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนน่ะผมจะดูรถคันนี้เป็นรถในฝันคันหนึ่งนะ ถ้าจะดูอย่างน้อยต้องคิดว่าเอ้ยตัวเองน่าจะต้องทำงานสักอายุ สามสิบ หรือว่า ยี่สิบ ไปปลายไปละเพราะราคาตัวรถสตาร์ทก็ล้านสี่แล้วพี่ แต่ตอนนั้นผมลืมคิดถึงพวกรถรถ Certified Used Car หรือว่ารถมือสองพวกนี้พอทุกวันนี้ผมมาเจอ เออ ราคามันเท่า city car ที่ผมซื้อมาเลย เออ ราคามันเท่า eco car ที่ผมซื้อมาเลย eco car แบรนด์ตัว N ตอนนี้ท็อปสุด หกแสนสี่หมื่น นะครับ ราคาตัวกลาง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท eco car ค่ายตัว T ครับผมท็อปสุดเนี่ยตัว Cross เนี่ย หกแสนเก้าหมื่น ครับ ตัว High อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น กับ หกแสนห้าหมื่น แล้ว ก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันราคาถูกกว่า eco car อีกครับ ใครอยากดูในเรื่องของความคุ้มค่าเงินที่เสียกับของที่ได้ ผมแนะนำคันนี้เลยพี่ เกริ่นไว้ก่อนเลยราคา ห้าแสน กว่าบาทเองครับพี่ ห้าแสน กว่าบาทรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับ ใหม่ไม่ได้ใหม่แต่รถพี่ ยางก็ใหม่ครับ คุณผู้ทูบทุกท่านครับผม ยางเป็นยางขอบ สิบเจ็ด มิชลินครับผม ยางสัปดาห์ สามสิบสี่ ของปี สิบเก้า นะครับผม ยางปี สิบเก้า วีค สามสิบสี่ นะครับ ก็เรียกว่าใหม่จริงๆ พี่ซื้อไปพี่ก็ใช้กันไปอีกเลย สาม ปีถึง สี่ ปี ใช้กันยาวๆไปเลยครับผม ฮัลโหลตากล้อง ขอมุมมองด้านข้างแบบวายๆหน่อยครับผม วายๆกว้างๆหน่อย ขออนุญาตโชว์คุณภาพสีของตัวรถครับ สีภายนอกตัวรถคันนี้ผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ ไม่หักไม่อะไรเลย ไม่แทบไม่มีรอยหินดีดไม่มีอะไรเลยพี่ สีเป็นสีเดิมโรงงานให้เลยนะครับผม กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวครอบกระจกมองข้างตรงกระจกมองข้างไว้ช่วย เพิ่ม เรียกว่าสัญญาณการขับขี่เนี่ย โอกาสการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็จะน้อยลงด้วย คิ้วกันศาสตร์คิ้วประตูเป็นแบบโครเมียมมาให้นะครับผม กันศาสตร์มีมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม กุญแจเป็นแบบกุญแจอัจฉริยะให้แล้ว กระจกมองข้างเป็นเลนส์ตัดแสงนะครับ ขออนุญาตโชว์ภายในก่อนนะ ภายในอันนี้เป็นสีดำตัดเบจแซมลายไม้ให้อารมณ์ถึงสปอร์ต สปอร์ตผสม luxury ผมชอบนะ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบรถที่เป็นภายในสีเบจค่อนข้างมาก อย่าเพิ่งไปครับ ขออนุญาตให้ดูพวกนี้ก่อน พวกน็อตน็อตหัวประตูพวกเนี้ยครับพี่ เดี๋ยวนี้เรียกว่าหมดสมัยกันแล้วที่ไปเดินเคาะป้อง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 ตามพวกที่เป็นประตูนะ ถ้า body ตัวรถอ่ะผมแนะนำเคาะได้พี่ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น คือทุกวันนี้รถมันมีประกันภัยชั้นหนึ่งครับ สมมุติพี่โดนชนประตูมาปึ้งเขาก็เปลี่ยนประตูแหละพี่ เขาไม่ได้มานั่งเคาะไม่ได้มานั่งทำอะไรอย่างนั้นแล้วครับผม เคาะพี่เคาะแค่ตัว body ตัวถังดู แต่ก็อาศัยความชำนาญนิดนึงนะ แต่รถที่ Perfectcar ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วม ถ้ามีอยู่กันไม่ได้นะครับผม บั้นท้ายความสวยงามสวยจริงๆพี่กับเจ้า Accord ตัว จี เก้า ตอนนี้นะ ก็เรียกว่าโฉมนี้ยังเห็นอยู่บนท้องถนนเยอะมากพี่ เพราะมันเป็นตัวที่ได้รับความนิยม แล้วก็ราคามันราคาค่อนข้างถูกด้วยครับผม อ่า ไฟท้ายเดี๋ยวให้ดูไฟท้ายก่อน แอล อี ดี นะพี่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระโปรงท้ายแล้วก็ตัวบริเวณตัว บังโคลนหลังด้านซ้าย มีให้สองจุดเพิ่มในเรื่องของความสวยงามและความเด่นการแจ้งสัญญาณบนท้องถนน เวลาฝนตก เวลาหมอกลง โอกาสการเกิดอุบัติเหตุคนอื่นจะจุ๊บตูดเนี่ยก็น้อยลงไปด้วยครับ โอเค ยางอะไหล่มีแทบไม่ได้ใช้เลย เป็นแม็กเหมือนตัวล้อเลยครับผมไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะ โอเค เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้ เซ็นเซอร์หน้าก็มีนะ ผมเห็นอยู่ ปลอกปลายท่อมีครับ พร้อมโลโก้ iVTEC ครับผม พร้อม ducktail มาให้จากโรงงาน หรือว่าสปอยเลอร์ตูดเป็ดตัวนี้เอง ใครสนใจมาดูได้นะพี่ รถ ห้าแสน อยู่ไม่นานจริงๆครับ รถใช้งานมา ห้า ปีครับพี่ อ่า ความกว้างนะ ให้ดูเลนส์วาย เอ้าจริงๆ มันก็เป็นรถ D segment เป็น segment ใหญ่คันหนึ่งที่แบบ โอ้ มันก็น่าซื้ออะเจมส์ ราคา ห้าแสนกว่าบาท ไปไหน กวักให้ไปไหน อ๋อโอเคครับผม น้องบอกให้เอาข้างใน ผมก็ต้องเชื่อน้องครับ ไปดูด้านในกันได้เลยครับ โอ้ย บอกเลยว่าเป็นคนที่ เป็นโรคส่วนตัวครับ แพ้รถที่เป็นรถ segment นี้ที่สุดเลยครับพี่ ไม่ว่าจะเป็น Camry ไม่ว่าจะเป็น Accord ไม่ว่าจะเป็น Teana บอกเลยว่าสัมผัสแบบสัมผัสมันใช่อ่ะ แล้วผมเป็นคนชอบรถญี่ปุ่นอยู่แล้วครับพี่ รถยุโรปคือก็ชอบนะ แต่โดยส่วนตัวชอบในเทคโนโลยีของรถญี่ปุ่นเขามากกว่า ก็เข้ามาปุ๊บสัมผัสที่นั่งบอกเลยว่า หนาวเจม แอร์เย็น แอร์เย็นมากหนาวหนาวมากเลย อันนี้ผมปรับโหมดให้แอร์มันออกเท้าด้วย แล้วก็ออกข้างหน้าด้วยนะครับ แผงประตูด้านขวาที่เห็นเลยจริงๆชอบจริงๆเนี่ย ออปชั่นเดี๋ยวไว้คุยกันเลย เอาจริงๆชอบจริงชอบในเรื่องของความใหม่แล้วมันไม่มีไม่มีลายที่มันเลอะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีด่าง ไม่มีแต้ม ไม่มีเปิดอะไรพวกนี้มาเลยครับพี่ ต้องบอกเลยว่าสวยนะ เนี่ยตั้งแต่ตัวมือเปิดที่เป็นโครเมียมอะของใช้งานทุกวันของเขายังสวยงามอยู่เลยอะยังสวยสวยสวยอยู่นะ แล้วก็อันนี้คือ Memory Seat ครับผมสามารถจดจำตำแหน่งเบาะของผู้ขับขี่ครับ เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามาให้ มีตัว lumbar ด้านหลัง มีตัวปุ่มดันหลังมาให้นะครับผม และมันสามารถ Memory ได้สองตำแหน่ง ประมาณว่ารถคันนี้ใช้สองคน ตำแหน่งนายกชอบตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งนายขอชอบตำแหน่งหนึ่ง ก็หมดปัญหาว่ามาแย่งกันมาปรับเบาะมาเถียงมาทะเลาะกันไม่ต้องพี่ คันนี้มีแยกให้สองตำแหน่งเลยครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ อันนี้ผมปรับถอยหลังไปด้วย แล้วก็ปรับปรับลงมาสุดปรับกระดกเบาะปรับได้แปดทิศทางนะจ๊ะพี่ อ่ะเห็นไหมผมกดมาที่หนึ่งปุ๊บเบาะค่อยๆเลื่อนมาสไลด์เข้ามาข้างหน้าแล้วอ่ะเสร็จปุ๊บเปิดเดี๋ยวมันค่อยๆดันผมขึ้นไป อ่ะติดติดเตือนตามที่อ่าที่ memory ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ มีระบบควบคุมการทรงตัว traction control มีมาให้ครับผม แล้วก็ตัวโหมดปุ่ม Econ นะครับผมก็เรียกว่าบางคนเรียกเห็นเหมือนใบกัญชาอะไรก็ไม่ใช่นะพี่ มันคือโหมดประหยัดพลังงานครับผมของทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ของทั้งระบบไฟฟ้าในตัวรถครับ พวงมาลัยให้อารมณ์ในเรื่องของความเป็นสปอร์ตได้ดีนะ แต่มันก็ยังไม่ทิ้งความหรูของมันเลยนะครับผม พวงมาลัยก็ยังเป็นแบบสี่ก้านเหมือนใน Camry และก็แต่มันให้อารมณ์ของความสปอร์ตตรงมันหนังอ่ะมันหุ้มดำลายไม้อ่ะมันเป็นลายไม้น้ำตาลไหมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ารถคันไหนที่เน้นเป็น luxury จ๋าๆเนี่ยลายไม้เขาก็จะเป็นสีน้ำตาลโทนสว่างๆครับ มี cruise control อยู่ตรง multifunction ด้านขวาของพวงมาลัย มี multifunction ด้านซ้ายเป็นส่วนของในการควบคุมเครื่องเสียง พวก front หน้าจอ พวกนี้หน้าจอ ดี วี ดี ทางด้านซ้าย เดี๋ยวผมจะพูดในสัดส่วนต่อไปนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติครับพี่ มีโหมด auto ให้เลือกครับผมเข้าไปในอุโมงค์ไฟเปิดปิดเอง เฮ้ย โหมดนี้ option นี้ผมแนะนำว่าควรมีอย่างยิ่งนะ คือทุกวันนี้ผมลงอุโมงค์ศรีนครินทร์ตรงก่อนไปซีคอนเนี่ย บางทีสายตามันปรับไม่ทันจริงๆนะ เวลาเจอแดดจ้าๆอย่างเงี้ย แล้วเข้าไปในอุโมงค์มืดๆครับ ระบบนี้ช่วยได้เยอะจริงๆนะพี่ แนะนำผมแนะนำควรมีควรมีเลย ใครไม่เคยมีอาจจะมองไม่สำคัญ แต่ถ้าใครเคยมีแล้วจะรู้ว่าสึกรู้สึกว่าขาดไม่ได้จริงๆอะเจมส์พยักหน้ากล้องไม่รู้ครับสิครับ
ครับ
โอเคเยี่ยมยอดครับผม
ไม่มีไมค์ให้ผมพูดจัง
เอาเหรอ มีระบบปัดหน่วงเวลาให้สำหรับตัวก้านปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับผม และก็มีแบบ auto มี rain sensing ให้ครับ ปรับความเร็วของที่ปัดน้ำฝนตามเซ็นเซอร์ที่จับระดับน้ำฝนตรงกระจกบังลมหน้าได้เลยครับผม ปุ่มกดแบบ push start ให้ครับผมอ่าอยากสตาร์ทพกกุญแจ keyless ติดมาที่ตัว เข้ามาในรถเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ปึ้งจบเลยครับผมอ่าอยากจะดับรถลงจากรถกดปุ่มทีเดียวจบทุกอย่างครับ มีม่านม่านหลังให้อ่ากดม่านหลังเปิดปิดด้วยปุ่มปุ่มเดียวครับ ผมเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ม่านหลังจะถูกเลื่อนลงให้เองอัตโนมัติ พร้อมมีเสียงสัญญาณเตือนการถอยให้ครับ และพร้อมตัวอันนี้เห็นก่อน หน้าจอด้านล่างเป็นหน้าจอในเรื่องของการปรับมุมมองของกล้องมองหลัง ส่วนหน้าจอมอนิเตอร์ด้านบนครับ คือหน้าจอแสดงภาพครับผม อ่ะเห็นไหม ผมเลือกโหมดเนี่ยภาพมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มองได้ทั้งหมด สาม มุมมองนะครับผม Honda เน้นในเรื่องของความให้การลูกเล่นหรือว่าการให้ทัศนวิสัยที่แตกต่างในของตัวกล้องมองหลังให้มาเป็นอย่างดีเลยครับ อ่า อันนี้ก็เป็นส่วนของด้านหลัง แต่เพราะชอบจริงๆอ่ะชอบในเรื่องของการออกแบบคอนโซลของเขามาก คือมันดูเป็นรถที่เป็นรถของผู้ใหญ่นะ แต่มันดูมันดูไม่แก่นึกออกปะ มันดูแบบ เอ้ย วัยรุ่นก็วัยรุ่น คือวัยประมาณ สามสิบ เนี่ย ผมแนะนำใช้เลยพี่หรือ ยี่สิบ ไปปลายๆหรือว่าใครที่จะมองหาพวกที่เป็นยานยนต์ที่มาเสริมภาพลักษณ์หรือว่าพวกตำแหน่งการงานนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตำรวจทั้งทหาร โอ้ยังไงได้รับการยอมรับแน่นอน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอ่ากลุ่มพวกพนักงานขายอ่าพวกนี้มองทำให้มองเป็นมืออาชีพได้เลย นอกจากปากกาแหวนนาฬิกาแล้วนะครับผมรถยนต์เนี่ยเป็นอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพได้เหมือนกันนะ ก็คิดสภาพเอาแล้วกัน สมมุติว่าคุณจะไปขายสินค้าประเภทหนึ่งหรือว่าต้องการไปพบลูกค้าท่านหนึ่งหรือว่าจะเป็นลูกค้าแบบ อ่าแบบ luxury หรือว่าลูกค้า วี ไอ พี เนี่ย คุณลงจากรถมาที่เป็นรถ B segment หรือว่าเป็นรถ Eco Car กับคุณลงจากรถมาที่รถเป็นรถ Luxury Car เป็นรถ D segment อย่างเงี้ย อันไหนมันจะดูมีความน่าประทับใจหรือว่าการน่าเข้าหามากกว่ากันนะครับ และพิเศษครับจะพาใครไปไหนก็แสนสะดวกสบายกับช่วงล่างที่เป็นปีกนกคู่อิสระครับผม หรือว่าถ่ายเทน้ำหนักได้อิสระ บางแบรนด์เรียก multi-link บางแบรนด์เรียก double wishbone แล้วแต่ชื่อเรียกกันได้เลยครับผม บอกเลยข้อดีของระบบช่วงล่างอันนี้คือขับไปไหนเดินทางไปไกลๆต่างจังหวัดมันไม่เหนื่อยและมันไม่เมื่อย มันไม่ล้าต้องใช้คำนี้แล้วกันครับ ระบบแอร์มาพร้อมกับระบบเป็นแอร์แบบออโต้นะครับผมสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวากันได้ หมดปัญหาครับชั้นร้อนเธอหนาวชั้นหนาวเธอร้อนแยกกันไปเลยครับผมของใครของมันกันไปเลยครับ จอตรงกลางเป็นจอ touch screen ดี วี ดี ได้บลูทูธได้ครับผม ส่วนจอบนเป็นจอแสดงผลเป็นหน้าจอของตัวจอมอนิเตอร์ครับ พร้อมกระจกมองหลังตัดแสงให้เองอัตโนมัติอีก กระจกมองหลังอัจฉริยะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นเยอะจริงๆ กับรถ ห้าแสน ห้าแสนแต่ได้รถ luxury car
บอกแล้วเหรอ
บอกเลยอ่ะห้าแสน
เกินก่อนอ่า
เดี๋ยวไปดูกันของแถมมีอะไรบ้าง ข้างหลังไม่ต้องพูดเยอะพี่ โคตรจะกริบเลย กริบมากนะ เบาะไม่มีตะเข็บได้ปริได้แตกไม่มีย่นเลยครับผม รถคันนี้ใช้งานได้ดีครับ warranty Perfectcar มีให้ครับ แถมเบาะคนนั่งข้างเนี่ย พี่จะเอาใจคนนั่งข้าง อยากจะปรับเบาะไฟฟ้าให้เขา อยู่คนขับก็ปรับได้ครับ เอาใจเรียกว่าสายเอาใจนะ เหมาะมากเหมาะมากเหมาะมากกับรถพวก luxury อย่างนี้นะ โอเคป่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่า คอแห้งแล้วเหมือนกัน โอเคครับ ผมอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องของเจ้า Accord ตัว จี เก้า โฉม สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบห้า คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ห้องเครื่องพี่สวยงามไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลย ตัว header อยู่ข้างหน้านะครับผม ของเหลวน้ำมันเบรกไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่าแม็ก เอ บี เอส Mark คิว ซี อยู่ครับผม รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลัก ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอใหม่ ถ้ามีซื้อคืนให้เต็มราคา บริเวณคานโครงสร้างหลักอยู่ครบเม็ดอาร์คเดิมๆครับพี่ไม่มีการทำสีมา ตัวค้ำหัวโช้คมีมาให้จากโรงงาน ฝากระโปรงเป็นแบบระบบช็อคอัพครับสุภาพสตรีท่านไหนที่ใช้รถคันนี้ หมดปัญหาเรื่องฝากระโปรงหนักครับ ขอแค่ดันแค่สลักปลดล็อกนิ้วเดียว ยกออกแรงดันขึ้นนิดนึง ตัวฝากระโปรงจะลอยให้เองอัตโนมัติเลยครับผม ฝาก็เป็นฝา Honda แท้ๆนะครับผม มีตามอกพวกนี้ให้จากโรงงาน ห้องเครื่องร้อยเต็มร้อยพี่ไม่มีหักเลย สวยคมกิ๊บ ปะไปดูราคากัน ครับ ขออนุญาตสรุปสินสอดน้องดำอีกคันหนึ่งแล้วกันครับผม คันนี้สินสอดเราเปิดไว้ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครับ ห้าเจ็ดเจ็ด เลขกลมๆ เลขถ้วนๆครับพี่ ราคาถูกกว่าเพราะราคาตัวกลางอีกจ้ะพี่จ๋า ได้รถตัวเกรดผู้บริหารอย่างนี้ ได้รถ Luxury Car Size D Segment ไปใช้อย่างนี้กันได้เลยครับผม มาดูกันได้นะ ห้าแสน พี่ ห้าแสน ใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยก็ผ่อนประมาณหมื่นต้นๆ หรือว่า เก้าพัน ปลายๆ ถ้าคุณเป็นลูกค้าเครดิตดีครับ เรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับผม รวมถึง รวมถึงโปรโมชั่น top up ของเราที่ลูกค้าวางเงินจองเท่าไหร่ ผมลดให้อีกเท่านั้น ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมย้ำว่าค่าใช้จ่ายแฝงของผมไม่มีเลย ค่าจัดไม่มีครับ ค่าโอนไม่มีครับ ค่าภาษีขาดผมต่อให้ฟรีครับ ค่าย้ายทะเบียนเข้ากรุงเทพไม่มีครับ ผมไม่เก็บเราขายกันมานานด้วยความจริงใจแล้วครับพี่ ย้ำนะครับโปร top up มี rate ดอกเบี้ยพิเศษมี ของแถมมีไม่ตัดไม่หักอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขัดเคลือบสี ถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรอง การรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์กล่อง book service ผมมีให้ผมไม่รับประกันพล่อยๆนะครับ ยังไงใครดูแล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กด Subscribe ติดตามกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปอัปเดตเข้าใหม่เนี่ย มันจะแจ้งเตือนในหน้า YouTube ของท่านเลย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆครับ ใครสนใจรถคันนี้หรือว่าคันไหนใน Perfectcar ครับ เบอร์โทรด้านล่างติดต่อได้ขึ้นไลน์ครับ ใครอยากพิมพ์สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยครับ ยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับมาพบกันกับเพื่อนๆน้องคันนี้ในคลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ